โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในช่องธนกร CH นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะมาสอนรับมีดหัวตัดฟรีนะครับผม อันดับแรกไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมมาลองกองแกงนะครับ นี่ครับ มาลองกองแกงเปิดขายแล้วนะครับ 999 เพชรนะครับ ใครที่สนใจก็ นั่นแหละครับซื้อเลย กิจกรรมที่2นะครับ ปืนสกาเข้ามาแล้วนะครับ ปืนสกา ความสามารถปืน บวกระยะ1ครับ ลบแม่นยำบวกอัตราการยิง2นะครับผม ต่อไปเราไปดูที่กิจกรรมมีดหัวตัดกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เข้ามาหน้านี้ครับ ปั๊บ โอเคผมก็เข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดรับสิทธิ์การหมุนนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ล็อกอินประจำวัน เราก็จะได้รับ1สิทธิ์นะครับ เพื่อจะเอาไปหมุนเล่นลงเล่น1รอบนะครับ แล้วก็ได้อันดับภายใน top 3 1ครั้งนะครับ ได้อันดับ1 1ครั้งนะครับผม มันจะได้วันหนึ่งมันจะทำได้นะครับ4การหมุนนะครับ 4การหมุนก็จะเราหมุนแล้วเราก็จะมาเปิดช่องตัวนี้ว่าเราจะได้ช่องอะไรครับ ช่องตรงไหนนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับ 9 ครั้งถึงจะปลดล็อกมีดหัวตัดได้นะครับ ส่วนช่องข้างบนสุดนะครับ วันที่4นะครับ วันที่4นะครับผม มันถึงจะปลดล็อกให้นะครับ โอเคครับผม ก่อนจะ จากกันไปผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมการกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมครบ100 ซับครับ ผมแจก บัตร Garena 5รางวัลนะครับผม